เคยสงสัยกันไหมครับว่ากฎหมายที่ถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาส่งผลกับชีวิตเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับคำพิพากษาศาลฎีกาคดีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันเปลี่ยนกฎเกณฑ์เรื่องเวลาในประกันภัยรถยนต์ไปเลย
เชื่อไหมครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากอุบัติเหตุครั้งเดียวเองนะ แต่คดีความเนี่ยโอ้โห สู้กันยาวนานถึง 3 ศาลเลยครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทั้งซับซ้อนและก็น่าติดตามมากๆ
สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่อุบัติเหตุและพรบที่เกี่ยวข้องนะครับ จากนั้นไปดูกันว่าทำไมบริษัทประกันต้องเป็นคนจ่ายก่อน แล้วการไล่เบี้ยมันเริ่มขึ้นยังไง จากนั้นจะเข้าสู่ประเด็นหลักเลยคือ ปริศนาเรื่องอายุความ แล้วไปดูคำตัดสินสุดท้ายของศาลฎีกา ก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อสรุปสำคัญที่ทุกคนควรรู้ครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดกันเลย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปี 2556 ครับ ตอนนั้นมีรถกระบะคันหนึ่งขับโดยประมาท แล้วก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์เข้า ผลก็คือน่าเศร้ามากครับ คนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งนี้แหละครับ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีความที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด
ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกับกฎหมายตัวนี้กันก่อน นั่นก็คือพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพรบภาคบังคับนี่แหละครับ หัวใจของมันง่ายมากเลยก็คือ ต้องเยียวยาคนที่เจ็บหรือเสียชีวิตก่อน ไม่ต้องไปรอพิสูจน์เลยว่าใครผิดใครถูก เพื่อให้เงินช่วยเหลือเนี่ยไปถึงมือผู้เสียหายให้เร็วที่สุดครับ
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นปุ๊บ กฎหมายตัวนี้แหละครับ ที่เข้ามามีบทบาทกำหนดหน้าที่ของบริษัทประกันภัยแบบชัดเจนมากๆทันทีเลย
ตามกฎหมายเนี่ยกระบวนการมันเป็นแบบนี้เลยครับ คือพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ บริษัทประกันของฝั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้กับทายาทของผู้เสียชีวิต ภายใน 7 วันนะครับ ย้ำว่าเป็นการจ่ายเงินก่อนที่จะมีคำตัดสินชี้ขาดด้วยซ้ำว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด
สำหรับเคสนี้นะครับ บริษัทประกันเนี่ยเขาก็ได้จ่ายเงินชดเชยเบื้องต้นไปเป็นค่ารักษาพยาบาล 15,000 บาท แล้วก็ค่าทำศพอีก 35,000 บาท รวมทั้งหมดก็คือ 50,000 บาทพอดีเลย ซึ่งตัวเลข 50,000 บาทนี่แหละครับที่จะกลายเป็นศูนย์กลางของคดีในเวลาต่อมา
ทีนี้หลังจากที่บริษัทประกันทำหน้าที่จ่ายเงินเยียวยาเบื้องต้นไปแล้ว สเต็ปต่อไปของเขาก็คือ การไปทวงเงินก้อนนี้คืนจากคนที่เป็นฝ่ายผิดตัวจริงครับ
คำว่าสิทธิไล่เบี้ยนี่อาจจะฟังดูเป็นภาษากฎหมายไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนกับว่า สมมติเราจ่ายค่าซ่อมกระจกที่เพื่อนทำแตกไปก่อน แล้วเราค่อยไปเรียกเก็บเงินจากเพื่อนคนนั้นทีหลัง ในเคสนี้ก็เหมือนกันครับ บริษัทประกันจ่าย 50,000 บาทไปก่อน แล้วก็ใช้สิทธิตามกฎหมายนี่แหละ ไปฟ้องเรียกเงินคืนจากคนขับรถกระบะที่ถูกตัดสินว่าเป็นฝ่ายผิด
และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่กลายเป็นหัวใจของคดีนี้เลย คือพอบริษัทประกันไปยื่นฟ้องเพื่อจะไล่เบี้ยเนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีเลยครับ ปัญหานั้นก็คือ การเถียงกันเรื่องกรอบเวลาตามกฎหมาย หรือที่เราเรียกว่าอายุความในการฟ้องคดีนั่นเอง พูดง่าย ๆ ก็คือ เวลาที่กฎหมายให้มาสำหรับฟ้องร้องนะครับ ถ้าฟ้องช้าเกินไป ก็จะหมดสิทธิ์ฟ้องเลย
แล้วผลเป็นยังไงรู้ไหมครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ คือทั้งศาลชั้นต้น แล้วก็ศาลอุทธรณ์ตัดสินเหมือนกันเป๊ะเลย คือยกฟ้อง เหตุผลก็คือศาลมองว่าบริษัทประกันมาฟ้องช้าเกินไป คดีมันขาดอายุความ 1 ปีไปเรียบร้อยแล้ว พอศาลตัดสินเหมือนกันถึง2ศาลแบบนี้ เรื่องมันก็น่าจะจบแล้ว ใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ บริษัทประกันเขาไม่ยอมแพ้ครับ ตัดสินใจยื่นฎีกาสู้ต่อในศาลสูงสุด ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่กำลังจะเปิดประตูไปสู่การตีความกฎหมายที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
เอาละครับ สไลด์นี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2540 กฎหมายเก่าเนี่ยเคยกำหนดอายุความเรื่องนี้ไว้ชัดๆเลยครับว่าคือ 1 ปี แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันเกิดขึ้นในปี 2550 ครับ ตอนนั้นมีการแก้กฎหมาย แล้วไอ้ข้อกำหนดอายุความ 1 ปีเนี่ยถูกยกเลิกทิ้งไปทั้งมาตราเลย ที่สำคัญคือยกเลิกแล้วไม่ได้เขียนอะไรมาแทนที่ด้วยนะ นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เกิดช่องว่างทางกฎหมายขึ้นมาทำให้อุบัติเหตุในปี 2556 ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นในสภาวะที่ไม่มีกฎหมายเฉพาะเรื่องนี้มากำหนดไว้อีกต่อไปแล้ว
ภาพนี้เนี่ยจะทำให้เห็นความขัดแย้งชัดเจนขึ้นไปอีกครับ คือศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์เนี่ยเขามองว่า ในเมื่อกฎหมายเฉพาะมันไม่มีแล้ว ก็ควรจะกลับไปใช้อายุความ 1 ปีแบบคดีละเมิดทั่วไป แต่ศาลฎีกากำลังจะบอกเราครับว่า การที่กฎหมายเฉพาะมันหายไปเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้ง และแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
และแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดครับ เมื่อศาลฎีกาได้ให้คำตอบสุดท้ายที่ชัดเจน แล้วก็กลายมาเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่เราใช้กันจนถึงทุกวันนี้
ศาลฎีกาได้อธิบายเหตุผลเป็น step step แบบนี้เลยครับ 1. กฎหมายที่เคยบอกว่าอายุความคือ 1 ปีเนี่ยมันถูกยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปี 2550 2. พอไม่มีการเขียนเรื่องอายุความขึ้นมาใหม่ มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าสุญญากาศทางกฎหมายขึ้น และ 3. หลักการก็คือเมื่อไม่มีกฎหมายเขียนไว้เป็นพิเศษ ก็ต้องย้อนกลับไปใช้หลักกฎหมายทั่วไปครับ
แล้วหลักกฎหมายทั่วไปที่ว่านั้นคืออะไร ก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/30 นี่แหละครับ ซึ่งมาตรานี้เปรียบเสมือนตะข่ายนิรภัยของกฎหมายเลย ที่บอกไว้ว่า ถ้าไม่มีกฎหมายฉบับไหนกำหนดอายุความไว้เป็นอย่างอื่น ให้ถือว่าสิทธิเรียกร้องนั้นมีอายุความ 10 ปี
ดังนั้นนะครับคำพิพากษาของศาลฎีกาในครั้งนี้เนี่ยได้สร้างผลกระทบในวงกว้างเลยทีเดียว และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจกันครับ
จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ 10 ปี นี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดจากคำตัดสินนี้ครับศาลฎีกาได้พิพากษากลับคำตัดสินของสองศาลแรก แล้วก็วางบรรทัดฐานใหม่เลยว่า อายุความในการไล่เบี้ยตามพรบนี้คือ 10 ปีครับ ไม่ใช่ 1 ปีอีกต่อไป
ผลกระทบที่ตามมาก็ชัดเจนมากครับสำหรับทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งบริษัทประกันก็คือมีเวลามากขึ้นในการเตรียมตัวรวบรวมหลักฐานแล้วก็ยื่นฟ้อง แต่ในทางกลับกันครับสำหรับฝ่ายที่ทำผิด นั่นก็หมายความว่าความรับผิดชอบทางการเงินของเขาเนี่ยมันจะยังคงอยู่ไปอีกนานมาก คือยาวไปถึง 10 ปีเต็มๆหลังเกิดอุบัติเหตุเลย
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ครับว่า การที่กฎหมายมาตรา1ถูกยกเลิกไป มันกลับส่งผลกระทบต่อเราในปัจจุบันได้อย่างไร เรื่องนี้มันเป็นเครื่องย้ำเตือนอย่างดีเลยนะครับว่า รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆในตัวบทกฎหมายที่เราอาจจะมองข้ามหรือที่มันถูกลืมไปแล้วเนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะกลับมามีความหมายกับชีวิตของเราในอีก 10 ปีข้างหน้า ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ